งานของครูนั้นเป็นงานพิเศษ ที่จะหวังผลตอบแทนเหมือนงานอื่นๆได้โดยยาก ผลตอบแทนที่สำคัญย่อมเป็นผลทางใจได้แก่ ความปิติ ชุ่มชื่นใจ ที่ได้ฝึกสอนคนให้ได้ดี มีความเจริญประการหนึ่ง กับได้ผูกพันจิตใจคนเป็นพันเป็นหมื่นไว้ได้อย่างแน่นแฟ้น อีกประการหนึ่ง ผลตอบแทนเช่นนี้เมื่อมองดูให้ลึกซึ้งแล้ว ย่อมจะเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และประเสริฐกว่ายศศักดิ์ อำนาจ และประโยชน์ทางวัตถุอื่นๆมากมายนัก ครูจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่จะต้องแสวงหาความพอใจในประโยชน์อื่นทางวัตถุเกินความจำเป็น เพราะถ้าหากหันไปหาประโยชน์ทางวัตถุกันแล้ว ก็จะทำหน้าที่ครูได้ไม่เต็มที่ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีครับกับผมนายสุกิจฤทธิ์หนึ่งครูกศนตำบลเกาะลันตาน้อย ได้ยึดหลักการดำเนินงานตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อใช้ในการครองตน ครองคน ครองงาน ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองสังคมชุมชนและประเทศชาติต่อไป
ผมวันนี้ผมทิติประสานสอนผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการได้มาชื่นชมผลงานของท่านหัวหน้ากศน.ตำบลเกาะลันตาน้อยท่านคุณครูสมจิตรื่นเริงซึ่งเป็นบุคคลที่มากความรู้มากความสามารถที่ทำงานขับเคลื่อนภารกิจงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอยู่ในพื้นที่กศน.เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ขอชื่นชมในความรู้ความสามารถและที่สำคัญยิ่งท่านเป็นผู้ที่อุทิศตนเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในทุกมิติไม่ใช่เป็นเพียงแค่ครูกศน.ที่รับผิดชอบในงานการศึกษาเท่านั้นแต่ท่านยังเป็นผู้ที่ช่วยเหลือพี่น้องในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขด้านปกครองท้องที่ท้องถิ่นด้านการสนับสนุนการความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้มีความมั่นคงในคุณภาพชีวิตและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นขอชื่นชมบุคคลต้นแบบคุณครูสมจิตรื่นเริงครับ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมิน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเกาะลันตาน้อย อำเภอเกาะลันตา ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์อาคารเรียนจากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะลันตาน้อย เดิมเป็นอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหลังสอด ผู้กศน.ตำบล นายสมจิตรื่นเริง ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการ กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย ได้มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศพื้นฐาน กศน.ตำบล อย่างครบถ้วนทุกรายการ และได้บันทึกการรวบรวมข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส บุคลากร นายมโนศักดิ์ไหมอ่อน ครูคศหนึ่ง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเกาะลันตา นางสวคนสุรกรากุล ครูอาสาสมัคร และนายสมจิตรื่นเริง ครูกศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย ได้มีข้อมูลพื้นฐาน ได้แก่ ลิงก์เว็บไซต์กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย เฟซบุ๊กแฟนเพจ และระบบสาธารณูปโภค มีจำนวนผู้ใช้สื่ออุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้เฉลี่ยต่อวัน จำนวน เจ็ดถึงสิบห้า คนต่อวัน โดยมีการบันทึกการใช้ในบัญชีรายชื่อผู้ใช้สื่อ อุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวก และสถานที่ในการจัดการเรียนรู้ มีจำนวนผู้เข้ารับบริการเฉลี่ยต่อเดือน จำนวน สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คน กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกศน.ตำบลอย่างเป็นระบบ มีการจัดประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายของกศน.และหาแนวทางการจัดการศึกษาให้แก่ประชาชนในพื้นที่ กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานในระบบการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส และรายงานข้อมูลพื้นฐานในรูปเล่มข้อมูลเอกสารที่เป็นปัจจุบันและครบถ้วน ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อการประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติงานให้เป็นปัจจุบัน มีโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบทและความจำเป็น เช่น ปัญหาเรื่องสุขภาพและการป้องกันโรค ปัญหาเรื่องอาชีพ ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ตัวแทนชุมชน ผู้นำชุมชน ตัวแทนภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีเครือข่าย จึงได้เสนอโครงการเพื่อแก้ปัญหาของประชาชนในชุมชน ที่สอดคล้องกับบริบทและตอบสนองตามนโยบายของสำนักงานกศน.เช่น โครงการป้องกันการแพร่ระบาดและควบคุมโรคติดต่อ โควิด สิบเก้า โครงการอยู่บ้านปลูกผักโตไว ต้านภัยโควิด สิบเก้า โครงการปลูกป่าชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการที่กำหนดโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม มีการรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการในระบบบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส และในรูปแบบเอกสาร จำนวนนักศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามสิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้นจำนวน แปดสิบ คน จำนวนความสำเร็จการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักศึกษาระดับม.ต้น ลงทะเบียน สามสิบสอง คน ลงทะเบียนใหม่ หก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ลงทะเบียน ยี่สิบแปด คน ลงทะเบียนใหม่ สิบสี่ คนกศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย จัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา รู้จักแสวงหาความรู้ พัฒนาตนเอง คิดเอง ปฏิบัติเอง เพื่อนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ตามความพึงพอใจ ตามความถนัด ความสนใจของนักศึกษาแต่ละบุคคล มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ แผนการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และแจ้งให้ผู้เรียนรับทราบโดยทั่วไป มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้ผู้เรียนทราบ ผ่านทางกลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก และป้ายประชาสัมพันธ์ ผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป ได้แก่ โครงการเลือกตั้งองค์กรนักศึกษา กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย โครงการเตรียมความพร้อมการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอเกาะลันตา การป้องกันการแพร่ระบาดและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นต้น ร้อยละร้อยของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต และ อี เอ็กแซม ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มี username และ password มีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ อี ที วี ไทย ดอท ที วี หรือสื่อออนไลน์อื่นๆ มีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่น บันทึกผลการติดตาม การขาดเรียนของผู้เรียนที่ไม่ได้มาพบกลุ่ม โดยใช้ระบบออนไลน์ รูปแบบการเยี่ยมบ้าน พร้อมมอบปัจจัยกับนักศึกษาที่มีปัญหาเรื่องรายได้ รูปแบบการร่วมมือกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ และมีบันทึกผลการติดตามนักศึกษา พบว่าการพบกลุ่มในแต่ละครั้งจะไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ซึ่งสามารถดูได้จากบัญชีลงเวลาของผู้เรียน มีบัญชีลงเวลาของผู้เรียนและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน ทุกครั้งเมื่อมีการพบกลุ่ม มีรายงานการประเมินคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน เช่น กิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เป็นต้น มีการบันทึกตรวจงานกิจกรรมกปชของผู้เรียน จัดผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ขอความร่วมมือ เช่น เครือข่ายหมู่บ้านชุมชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ร่วมกับที่ว่าการอำเภอเกาะลันตา กิจกรรมลันตา Big Cleaning Day ร่วมกับอบตเกาะลันตาน้อย การจัดทำวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น เรื่องการพัฒนาทักษะในด้านการอ่าน เรื่องพฤติกรรมไม่ส่งงาน ผู้เรียนมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ด การเข้าร่วมโครงการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ เพื่อให้นักศึกษามีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ นักศึกษามีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด เป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ อย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย มีผู้จบหลักสูตรในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสอง ของจำนวนผู้เรียนทั้งหมด มีจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานในรายวิชาบังคับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้า ของจำนวนนักศึกษาทั้งหมด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการ เช่น โครงการปลูกแตงโมหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน โครงการอบรมใช้คอมพิวเตอร์เพื่อประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานของชุมชน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ คิดเป็นร้อยละร้อย จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ใช้บริการกศน.ตำบล จำนวน สามร้อยแปดสิบ คน กิจกรรมการใช้บริการสื่ออินเทอร์เน็ตและอ่านออนไลน์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จำนวนผู้ใช้บริการบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จำนวนผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน โดยกลุ่มเป้าหมายผู้มาใช้บริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีกลุ่มเป้าหมายเกินกว่าค่าที่กำหนด ซึ่งกศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย มีแบบอย่างที่ดีของผู้เข้าร่วมกิจกรรม คือ นางวารินสินี ธนภคินทยา เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของกศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย เป็นครอบครัวนักอ่านของกศน.และได้รับรางวัลครอบครัวยอดนักอ่านของกศน.อำเภอเกาะลันตา และสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ ความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูเข้าร่วมประชุมและวางแผนร่วมกับภาคีเครือข่าย อาทิเช่น ที่ว่าการอำเภอเกาะลันตา องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะลันตาน้อย จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น โครงการปลูกแตงโมหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าว เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ร่วมกับเกษตรอำเภอเกาะลันตา ครูได้รับสนับสนุนทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ครูนิเทศติดตามผลร่วมกับภาคีเครือข่าย ด้านคุณธรรมจริยธรรม การมีวินัย ครูมีความประพฤติอยู่ในระเบียบวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักศึกษา เพื่อนร่วมงาน ชุมชนและสังคมอยู่เสมอ ไม่เคยกระทำความผิดกฎหมาย อุทิศเวลาต่อทางราชการ ขยันอดทน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานต่างๆ โดยยึดหลักความจริงจัง จริงใจ และมีความเป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน ความซื่อสัตย์ต่อครอบครัว และมีจิตใจเป็นจิตอาสา ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แต่งกายได้เหมาะสม ถูกกาลเทศะ ปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับบทบาทและสถานการณ์ บทบาทของครูกศนตำบล จัดกระบวนการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย และงานอื่นๆ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย ดังต่อไปนี้ รางวัลระดับประเทศ รางวัล เอ็ม โอ อี Award ระดับดีเด่น ประเภทบุคคล สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ด้านการสร้างคุณประโยชน์แก่สังคม เกียรติบัตรเพื่อแสดงเป็นผู้ปฏิบัติงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละ เพื่อส่งเสริมโอกาสการเรียนรู้ของประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี รางวัลระดับภาค วันที่หนึ่ง ระดับภาค ประเภทครูกศนตำบลดีเด่น รางวัลชนะเลิศอันดับสอง เป็นผู้ที่มีผลงานการจัดกิจกรรมอาเซียนศึกษา รางวัลระดับกลุ่มอันดามัน รางวัลที่หนึ่ง ระดับกลุ่มอันดามัน ประเภทครูกศนตำบลดีเด่น รางวัลระดับจังหวัดกระบี่ รางวัลที่หนึ่ง ระดับจังหวัด ประเภทครูกศนตำบลดีเด่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ กศนชาเลนจ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูผู้ควบคุมทีม ลันตาเทิดไท้องค์ราชัน เกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าได้รับคัดเลือกเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีสังคมกระบี่ เกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้สร้างภูมิคุ้มกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดให้แก่เยาวชนในสถานศึกษาดีเด่น เกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าได้รับคัดเลือกครูกศนตำบลดีเด่น ด้านการจัดการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายชาวเล ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าเป็นครูกศนที่มีจำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มากกว่าร้อยละเก้าสิบ เกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าได้รับคัดเลือกเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีลันตา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมการเรียนรู้กับกศนเป็นที่ประจักษ์จึงได้รับสมญานามว่าครูกศนช่วยคนยากไร้ สู้ภัยโควิด และสมญานามว่า New Normal ให้กับชาวบ้านมีกิน เปลี่ยนผักบนดินให้เป็นไม้ประดับ ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศนตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สภาพอาคารอยู่ในสภาพที่มั่นคงมีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย ลักษณะสภาพทั่วไปเป็นอาคารชั้นเดียวของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหลังสอด หลังเก่า พร้อมทั้งได้งบประมาณจัดสร้างห้องสมุดกศนตำบล พร้อมห้องพักครูแยกสัดส่วนชัดเจนจำนวนสองห้อง จุดเด่นของกศนตำบลเกาะลันตาน้อย มีความพร้อมด้านอาคารสถานที่ มีกำแพงเป็นรั้วรอบขอบชิด ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และด้วยสภาพแวดล้อมและตั้งอยู่ใกล้สถานที่สำคัญต่างๆ เช่น โรงเรียนบ้านหลังสอด มัสยิดบ้านหลังสอด อบต.เกาะลันตาน้อย โรงพยาบาลเกาะลันตา ที่ว่าการอำเภอเกาะลันตา และแหล่งเรียนรู้ชุมชน จัดสภาพแวดล้อมโดยยึดห้าสอ สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย และสะดุดตา มีการจัดกิจกรรมห้าสอเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นกระบวนการหนึ่งที่เป็นระบบ มีแนวปฏิบัติที่เหมาะสม สามารถนำมาใช้เพื่อปรับปรุงรักษาสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงานได้ดีขึ้น ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา ได้ให้บริการด้านการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และผู้รับบริการด้วยความสุภาพอ่อนน้อม มีกิริยามารยาทที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศนตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ ของกศนตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายเอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการได้แก่อินเทอร์เน็ต ไวไฟ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการ การแสดงรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการใช้บริการ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น ในเรื่องของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ส่งเสริมทักษะความสามารถพิเศษด้านต่างๆ ซึ่งได้รวมกลุ่มนักศึกษาที่มีความสนใจและมีความสามารถพิเศษ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ การการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศนตำบลเกาะลันตาน้อย มีจำนวนนักศึกษาเพิ่มขึ้นในทุกภาคเรียน ปัจจุบันมีนักศึกษาจำนวน แปดสิบ คน มีการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice โครงการงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย มีจำนวนผู้เข้าสอบมากกว่าร้อยละ เก้าสิบ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ ด้วยมาใช้กับนักศึกษาในความรับผิดชอบของตนเอง มีการใช้สื่อการสอน สลับกับการใช้สื่อออนไลน์ เพื่อให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียนและสถานการณ์บริบทของพื้นที่ การใช้ อี ที วี Google Classroom Google Meet กลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Messenger ลิงก์เว็บไซต์ กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย และ Facebook Fanpage มีระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ เช่น การดูผลการเรียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ กศน.อำเภอเกาะลันตา และกศน.จังหวัดกระบี่ การนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับปัญหาของชุมชน โครงการอนุรักษ์ประเพณีการดำนาบ้านหลังสอด โครงการเทคนิคการนวดออฟฟิศซินโดรม ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีการจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ให้เป็นปัจจุบัน มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ เช่น โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาเพื่อการประกอบอาชีพของนักศึกษา มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมนิเทศประเมินผลการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต อาชีพเกษตรกร ได้พบปัญหาคุณภาพของดินและผลผลิตทางการเกษตรต่ำ ทางกศน.ตำบลเกาะลันตาน้อย ได้ร่วมกับเกษตรอำเภอเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว โดยมีการประชุมวางแผน หาแนวทางแก้ไขโดยใช้ถ่านไบโอชา เมื่อใช้แล้วคุณภาพดินดีขึ้น ผลผลิตดีขึ้น มีการดำเนินการจัดกิจกรรมตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ของกศน.ตำบล
นางกัญญารัตน์ต่อติดตำแหน่งผอรวสตบ้านคลองตะโนดค่ะวันนี้เอ่อเป็นที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ที่การทำงานร่วมกับคุณครูสมจิตในตำแหน่งครูกศนตำบลเกาะลันตาน้อยเอ่อก่อนอื่นเราจะมาเล่าเรื่องการทำงานในพื้นที่กับคุณครูสมจิตนะคะเอ่อคุณครูสมจิตจะขอชื่นชมว่าเป็นคุณครูกศนแล้วยังเป็นอสมในพื้นที่ของตำบลเกาะลันตาน้อยเอ่อถามว่าทำไมต้องทำหลายตำแหน่งเพราะว่าคุณครูสมจิตเป็นจิตอาสาทุ่มเทตั้งใจกายแรงกายแรงใจในการทำงานเอ่อท่านจะทุ่มเทไม่ว่ากระทรวงไหนท่านก็ยินดีที่จะไปช่วยเหลือนะคะเอ่ออย่างอสมที่จะขอชื่นชมเพราะว่าคุณครูสมจิตได้นำเทคโนโลยีมาผนวกการทำงานกับอสมในพื้นที่ลันตาน้อย และก็ในการทำงานต่างๆคุณครูสมจิตเป็นผู้ที่ทุ่มเทเสียสละ ซื่อสัตย์ และก็มีความมานะ อดทน ในเรื่องการทำงานเอ่อตั้งแต่ได้รู้จักกับครูสมจิตมาตั้งแต่ เอ่อคุณครูสมจิตเริ่มทำงานก็รู้สึกว่าการทำงานของคุณครูเอ่อค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในการทำงานค่อนข้างสูง และก็เป็นบุคคลต้นแบบจริงๆในเรื่องของการทำงานเสียสละไม่ว่าในช่วงเดือนรอมฎอน คุณครูก็จะออกไปให้ ในเรื่องของ พวกแจกของต่างๆภายใต้เครือข่ายเช่นผู้ใหญ่กำนันที่ได้รับ มาจาก ตำบลอื่นหรือว่าเป็นผู้นำที่อื่นเอามาแจกจ่ายให้กับมัสยิดถ้าดูจากเฟซทางไลน์หรือว่าการสื่อสารทั้งหมดก็เป็นที่น่ายินดีว่าในตำบลของเรามีคนดีๆทำงานในพื้นที่อย่างทุ่มเทเสียสละ วันนี้ ทางรพสตบ้านคลองตะโนด ก็ขอชื่นชมและก็เป็นกำลังใจให้นะคะให้คุณครูสมจิตได้ทำงานที่ตัวเองรักและก็ ศรัทธาที่จะทำในพื้นที่ ลันตาลันตาน้อยเรา มีคนที่เสียสละแบบนี้ให้เยอะๆจะได้มีการพัฒนาในเรื่องของการศึกษากศนและก็เรื่องงานสาธารณสุขและก็กับภาคีเครือข่ายไม่ว่าทางด้านศาสนาผู้นำศาสนาอะไรนี่คุณครูสมจิตเข้ากันได้หมดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้นำคุณครูสมจิตเข้ามาเป็นอสมท่านได้ใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารในการปรับประยุกต์การใช้การทำงานกับอสมนะคะก็วันนี้ก็โอกาสนี้ก็ขออวยพรให้คุณครูสมจิตเป็นบุคคลต้นแบบของอำเภอเกาะลันตาเป็นที่ชื่นชมและก็รักใคร่ของทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ
แห่งก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในฐานะนายอำเภอเนี่ยก็ได้เห็นถึงความตั้งใจ ผมให้ความสำคัญกับเรื่องความตั้งใจ ความตั้งใจความจริงใจความเสียสละ แล้วก็คุณสมบัติที่ดี แล้วก็การขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะครับต้องเน้นว่าไม่ได้ทำแค่ปีนี้สองปี แต่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานห้าปีสิบปี แล้วก็มีแผนงานในอนาคตอย่างชัดเจน ผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าท่านอาจารย์สมจิตรื่นเริงของผมเนี่ยจะสามารถที่จะเป็นกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมได้อย่างไม่มีที่ติ ผมขออนุญาตรับประกันแล้วก็ให้ข้อมูลท่านคณะกรรมการได้เป็นการประกอบการตัดสินใจแต่ผมเชื่อมั่นยืนยันนะครับด้วยเกียรติของนายอำเภอเกาะลันตาเนี่ยผมเห็นในการกระทำที่เป็นของจริง แล้วก็ขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่องครับกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการครับ
ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation การจัดคุณภาพดินและเพิ่มผลผลิตด้วยขี้ป่นปุ๋ยธรรมชาติจากทะเลเกาะลันตา เนื่องจากหมู่ที่หนึ่งบ้านหลังสอด ประชาชนร้อยละเก้าสิบประกอบอาชีพการปลูกผัก ปลูกแตงโม สลับกับการทำนามาตั้งแต่อดีต พื้นที่ชุมชนมีลักษณะเป็นทราย มีเนื้อดินเป็นทราย หรือดินทรายปนดินร่วน การยึดเกาะหน้าดินเป็นไปได้ยาก ชะล้างพังทลายของดินได้ง่าย มีการระบายน้ำดีเกินไป ทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำ ทำให้เกิดปัญหาคุณภาพดินต่ำและผลผลิตทางการเกษตรลดลงป่นเกิดจากซากพืชใบไม้ซากสัตว์ทะเลจำพวกกุ้งหอยปูปลาสาหร่ายทะเลและแพลงก์ตอนในทะเลคลื่นจะย่อยจนละเอียดเป็นผงแล้วลอยเรียกกลับเข้าฝั่งมาคลุกเคล้ากับเลนมีฮิวมัส
นี้ ช่วงที่มันขึ้นเยอะที่สุดนะครับอ่าก็ประมาณเดือน มิถุนา มิถุนากรกฎานะครับ
สมานโกงกางได้นำขี้ป่นเอามาใส่ต้นปาล์มต้นยางแล้วสังเกตพบว่าต้นปาล์มต้นยางเจริญเติบโตได้ดีและให้ผลผลิตสูงขึ้นไปใช้กับพืชผักอื่นแตงโมข้าวโพดผักกาดและพบว่าต้นไม้แห้งเหี่ยวเฉาคิดว่าน่าจะทำอย่างไรจึงสามารถนำขี้ป่นมาใช้กับพืชผักและพืชอย่างอื่นจึงได้ประสานนายสมจิตรื่นเริงครูกศน.ตำบลเพื่อหาแนวทางว่าจะทำอย่างไรด้วยเหตุผลข้างต้นทางกศน.ตำบลเกาะลันตาน้อยร่วมกับเกษตรอำเภอเกาะลันตาคณะกรรมการหมู่บ้านหลังสอดและประชาชนมาร่วมคิดร่วมวางแผนเพื่อแก้ปัญหาคุณภาพดินต่ำและผลผลิตทางการเกษตรลดลง โดยให้ประชาชนกลุ่มเกษตรกรบ้านหลังสอดได้ตระหนักถึงความสำคัญของดินนำเทคโนโลยีมาบริหารจัดการอย่างเหมาะสมสน.ตำบลเกาะลันตาน้อยได้คิดและนำขี้ป่นมาใช้เป็นปุ๋ยในการปลูกผักพืชสวนครัวและใช้เป็นปุ๋ยใส่ต้นปาล์มต้นยางพาราให้กับกลุ่มเป้าหมายการทดลองพัฒนาโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี